ครับแปลงข้างหลังผมนี่ครับจะเป็นแปลงหอมแบ่งนะครับ เห็นไหมว่าเขียวเต็มทุ่งเลย แล้วก็ปราศจากพวกหนอนพวกเชื้อรานะครับ เดี๋ยวใครอยากรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับในวันนี้นะครับ ว่าใช้อะไรกันไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปรู้จักผลิตภัณฑ์ของ BASF นะครับ ใหม่น้องใหม่นะครับ ขอแนะนำนะครับ ชุดป้องกันสารเคมีเนาะหรือว่าวิธีการป้องกันสารเคมีนะครับ เพราะว่า เราทำการเกษตรนะครับได้คลุกคลีกับ การใช้ สารเคมีอยู่ละเดี๋ยววันนี้นะครับ7สิ่งนะครับ7สิ่งสำคัญนะครับที่น้องใหม่จะแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการใช้สารเคมีนะครับ อย่างแรกนะครับ หมวกทุกคนต้องมีเนาะ หมวกเพื่อป้องกันสารเคมีนะครับ ที่จะโดนหนังศีรษะและก็เส้นผมนะครับ อย่างที่2นะครับเป็นแว่นนะครับ แว่นเพื่อป้องกันละอองนะครับ สารเคมีนะครับที่ถูกตาเนาะเพื่อเนื้อเยื่อตาเนื้อเยื่อที่ตานะครับ เป็นอะไรที่เปราะบางที่สุด3นะครับเป็น หน้ากากนะครับหน้ากากหรือว่าแมสนะครับ4นะครับก็คือเสื้อแขนยาวนะครับ นี่ ป้องกันสารเคมีนะครับ ทุกจุดที่เข้าสู่บริเวณที่แขนเนาะอย่างที่4อย่างที่5นะครับ ถุงมือ อย่างที่6นะครับ กางเกงขายาวนะและอย่างที่7นะครับรองเท้าบูท เพื่อป้องกันสารเคมีทุกๆ จุดนะครับ อันนี้ฝาก คุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสารเคมีนะครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์ของ BASF ที่ใช้ในแปลงหอมของป้าตุ๊แกนี้มีอะไรกันบ้าง ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี้จะเป็นอิทิกัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นสารชีวภาพนะครับ สายพันธุ์ MBI นะครับ600 จากอเมริกานะครับ ต้องบอกเลยว่าลิขสิทธิ์เฉพาะของ BASF เท่านั้นนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นสารชีวภาพยังไงนะครับปลอด ตัวนี้ก็คือมันจะช่วยในเรื่องพวก เชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอนแทรคโนสในหอมเนาะ หรือว่าช่วยในการแตกรากแตกกอของรากนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลย จะเป็นสารชีวภาพนะครับ อย่างที่ใหม่ใช้ในแปลงของป้าตู้นี้จะใช้ในเริ่มช่วงแรกเนาะเพื่อทำให้รากมันแข็งแรง แล้วก็ปราศจาก โรคเชื้อรานะครับ ระยะเริ่มแรก อย่างที่ฉีดไปก็จะฉีดช่วงประมาณ 10-15 วัน หลังจากการหยอดหอมลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับอัตราที่ใช้ก็คือ 40 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ส่วนถ้าใครใช้ในทางดินเนาะแนะนำที่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตัวนี้ต้องขอบอกเลยครับว่าปลอดภัยต่อผู้ใช้ผู้บริโภคและก็สิ่งแวดล้อม ตัวนี้ได้อย่างอีกอย่างหนึ่งมันจะช่วยในเรื่องผลผลิตอย่างที่ใหม่บอกว่าช่วยในเรื่องรากทำให้รากดีเหมาะกับหอมมากเลยครับตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ฟุ้งกระจายแล้วก็เป็นสูตรครีมใช้ง่าย ขวดนี้ขนาดอยู่ที่500 ซีซีนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวออวิโก ออวิโกนี่จะเป็น2สาร2ตัวบวกเนาะ ตัวนี้จะเป็นสารไดเมโทมอฟบวกอะมิทอกทาดีน ป้องกันการดื้อยานะครับ สารอะมิทอกทาดีนเนี่ยเป็นสารที่ป้องกันการดื้อยา ถ้าในหอมนะครับก็จะเป็นพวก ไฟทอปเทอร่าหรือว่าราน้ำค้าง อย่างเช่นที่เราสังเกตกันง่ายก็คือปลายหอมมันเหลือง ตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับ พวกปลายหอมเหลืองพวกนี้ครับเป็นเนื้อครีมเหมือนกันอัตราที่ใช้ก็คือ 20 ซีซีนะครับต่อน้ำ 20 ลิตร ตัวนี้เป็นเนื้อครีมใช้ง่ายละลายดีนะครับตัวนี้ให้มานะครับก็คือ ไดเมโทมอฟเนาะ บวกอะมิทอกทาดีน เป็นสูตร SC เป็นเนื้อครีมอย่างที่ใหม่บอก เป็นนวัตกรรมใหม่ของ BASF นะครับที่ อัปเกรดเพิ่มจากตัวฟอรัมถ้าใครสนใจนะครับสามารถใช้ได้นะครับตัวนี้ อย่างในพืชอื่นๆก็ใช้ได้ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเฮดไลน์ ตัวนี้จะเป็นสารไพลาโคสโตบินนะครับ ตัวนี้ให้มา 25 นะครับ EC นะครับหรือว่าเป็นสูตรน้ำมันของเรานะครับตัวนี้ การเป็นการยับยั้งกระบวนการการหายใจนะครับทำไม่ให้เชื้อ ทำงาน การทำงานของมันก็คือแทรกซึมจากบนใบไปสู่ล่างใบนะครับ อย่างง่ายๆเลยเหมือนเราทาครีมเนี่ยทาครีมบนฝ่ามือเนี่ยมันก็จะซึมอยู่ กลับออกมาใต้มือนะตัวนี้ มันเดียวกันนะครับใช้ง่ายแล้วก็ระยะปลอดฝนสั้น ทั้งหมดเนี่ยครับระยะปลอดฝนสั้นก็คือ ใช้ไปปุ๊บ1 ชั่วโมงผ่านไปฝนตกตัวนี้ก็ยังคงทนอยู่กับหอมหรือว่า ผลิตภัณฑ์หรือว่าขออภัยครับหรือว่าหอมของเรา ครับ ช่วยให้รากแข็งแรงแล้วก็เพิ่มปริมาณแล้วก็ผลผลิต อีกอย่างหนึ่งตัวเฮดไลน์นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกเลยไม่เหมือนใครเลยมันได้ตัว Excellent มาเป็นของ BASF นะครับตัว Excellent นี้เป็นยังไงเหรอครับตัว Excellent นี้อย่างที่ใหม่บอกว่ามันไม่ได้แค่เชื้อราทั่วๆไปหรือว่าหลายๆอย่างตัวนี้มันได้ทั้งเนี่ยเพิ่มผลผลิต ความเขียว แล้วก็ปริมาณ ของพืชหรือว่าความแข็งแรงของพืชนะครับตอนนี้หลังจากที่ฉีดไปปุ๊บจะเห็นได้ว่าหอม จะมีความเขียวแล้วก็แข็งแรงปลอดภัยต้านทานกับโรคได้มากขึ้นครับ ตัวเฮดไลน์เนี่ยนะครับก็จะได้พวกโรค ปลายใบแห้งเนาะใครที่มีปัญหาพวกปลายใบแห้ง พวก หมานอนหอมเลยนะครับหมานอนหอมเลยที่เรารู้จักกันพวกแอนแทรคโนสเนาะแอนแทรคโนสหรือว่าหมานอนหอมเลยนั่นแหละหรือว่าพวกใบจุดสีม่วงเนาะในหอมเนาะที่หลักๆกัน ตัวนี้นะครับสามารถได้หลายโรคมาก ก็แนะนำกันด้วยนะครับตัวอันเฮดไลน์ขนาดอยู่ที่250 ซีซี อัตราที่ใช้ก็คือ10 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตร ส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปของใหม่นะครับ ตัวเดียวเลยครับ ตัวหนอน ได้ทั้งหนอนกระทู้นะครับหนอน กอหรือว่าหนอนในปลอกหอมนะครับ ตัวนี้ได้แน่นอนครับ ตัวแรมเพจตัวนี้ ขนาดอยู่ที่ 250 ซีซีนะครับ จะเป็นตัวคอฟีนาเฟอร์นะครับ ตัวคอฟีนาเฟอร์นี่จะออกฤทธิ์สองทางอย่างที่ ขออภัยครับตัวคอฟีนาเฟอร์นะครับ จะออกฤทธิ์ได้2ทางก็คือถูกตัวตายกินตายเหมือนกันเลยก็คือการออกฤทธิ์ของมันก็คือการแทรกซึม ไปจากบนใบไปสู่ล่างใบ อย่างใครเคยสังเกตบ้างครับการตายของหนอนเนาะ อย่างถ้าเป็นพวกยาน็อกอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นแบบเวลาหนอนโดน มันจะสีดำๆแข็งๆตายแต่ถ้าเป็นพวกยาที่มันทำลายระบบ กลไกอะไรพวกเนี้ยของหนอน มันจะเป็นสีดำๆนิ่มๆตายไม่แข็งนะครับ ตัวนี้จะออกฤทธิ์เมื่อถูกตัวการออกฤทธิ์ของมันก็คือผ่านไปมันจะเริ่มทำงานเมื่ออย่างที่บอกไปมันจะไปยับยั้งกระบวนการการหายใจของหนอนเนาะทำให้หนอนขาดอากาศแล้วก็ตายในที่สุด จะสังเกตได้ว่าเมื่อฉีดไปวันหนึ่งปุ๊บเราจะเห็นหนอน ที่มันยังมีอยู่อ่ะมันจะเดินช้าลงแต่ถามว่ามันจะกัดกินอะไรพวกหอมหรือเปล่ามันไม่ได้กัดกินแล้วครับมันก็จะตายค่อยๆตายไปในที่สุด4ตัวนี้นะครับที่ใหม่อยากจะมาแนะนำในวันนี้กับ เกษตรกรอย่างป้าตุที่ใช้ ตัวยาของ BASF ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงกันเลยดีกว่านะครับว่า จากการที่ใช้ไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวใหม่จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูแปลงกันใกล้ๆเลยเนาะกับแปลงของป้าตุนะครับ สมจิตเฟื่องฟูนะครับของ เกษตรกรผู้ปลูกหอมนะครับที่อำเภอลับแลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่จะเห็นได้ว่าใบมันจะเขียวนะครับ และปราศจากโรคปราศจากหนอนนะครับอย่างที่ใหม่บอกนะครับ อย่างที่ใหม่บอกนะครับก็คือใช้ไออินทิเกิลนะครับไปก่อนในช่วงแรกนะครับเพื่อช่วยในรากเรื่องรากนะครับนะลองซูมที่รากดูมันจะเห็นได้ว่ารากนะครับจะแตกกอแล้วก็ยึดแน่นกับดินนะครับได้ดีนะครับ ช่วยในเรื่องรากนะครับ แล้วก็พืชในการแตกฝอยของรากได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วงแรกใหม่จะฉีดเป็นตัวอินทิเกิลกับตัวออวิโกเนาะป้องกันพวกอย่างที่หมายว่าไอตัวออวิโกมันจะช่วยในเรื่อง ราน้ำค้างเนาะหรือว่าปลายใบเหลืองเห็นไหมครับว่า มันจะฉีดป้องกันก่อนอย่างใครบอกว่าไม่เป็นหรือว่ายังไม่เจอโรคก็ยังไม่อยากจะฉีดนะครับแต่หมายแนะนำนะครับให้ฉีดป้องกันไว้ก่อนจะดีมากเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อผ่านไป ประมาณ 9-10 วันนะครับจะฉีดอีกรอบหนึ่ง จากของใหม่จะเป็นฉีดตัวเฮดไลน์แล้วก็ตัว ออวิโกแล้วก็ตัวแรมเพจนะครับ นี่ครับดูได้เลยครับ จะเป็นพวก หนอนนะครับปราศจากหนอน แล้วก็เชื้อรานะครับใครที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเดินเข้ามาดูใกล้ๆกันได้นะครับ นี่ครับ อันนี้มีทั้งหมดประมาณ2ไร่เนาะที่ใหม่ได้ฉีดแปลงเอาไว้ ตอนนี้ นี่ครับจะเห็นได้ว่าพวกรากพวกใบนะครับปราศจากโรคแล้วก็หนอน อย่างทุกทีนะครับที่ทางแปลงนะครับคุณป้าตุแกประสบปัญหาเจอมาก็คือ โรคหมานอนหอมเลื้อยเนาะในฤดูก่อนที่เจอกันบ่อยนะครับแล้วก็พวกปลายใบเหลืองเนาะเพราะว่าที่ผ่านมามันจะเป็นพวกช่วงฝนตกบ่อยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับที่เจอกันมาเยอะ อันนี้จะถึงตรงแถวนู้นนะครับ นี่จะถึงตรงแถวนี้เลย ส่วนอีกบิ้งหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ จะเห็นต่างกันเลยนะว่า ความเขียวทั้งปลายใบเนาะจะต่างกัน สุดท้ายนี้นะครับใหม่ครับต้องขอขอบคุณครับ แปลงสวยๆของเราในวันนี้นะครับเป็นแปลงของป้าตุนะครับ สมจิตเฟื่องฟูนะครับเกษตรกรผู้ปลูกหอมนะครับหมู่9ตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนาะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับอย่าลืมนะครับทานร้อนช้อนเรานะครับแล้วก็อยู่ห่างๆกันนะครับแล้วใส่แมสกันไปด้วยเดินทางไปไหนมาไหนนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันนะครับที่เพจ BASF เกษตรยั่งยืนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับBASF ของเรานะครับมีช่อง YouTube ละ อยู่ช่อง BASF Agricultural Solutions Thailand นะครับอย่าลืมกันไปกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของ BASF ด้วยนะครับ
BASF. We create chemistry.